สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ลูกค้าเอาแหวนโบราณมาขาย ร้านอื่นให้ 100,000 ก่อนเจอร้านทองใจดี ยิ่งตกใจราคาที่ได้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เมื่อผู้ใช้ TikTok ของร้านนโมบ้านช่างทอง เผยเรื่องราวของลูกค้าที่เอาแหวนทองโบราณมาขาย หลังจากไปที่ร้านอื่นแล้วตีราคาให้แค่ 100,000 บาท โดยทางร้านได้ระบุว่าแหวนทองโบราณถามขายร้านทองได้ 100,000 บาท เลยเอามาขายหลอมที่ร้านเราจะได้กี่บาท โดยทางร้านได้นำแหวนเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เช็คเปอร์เซ็นต์ทอง ซึ่งพบว่ามีทองอยู่ 71.03% เงิน 26.86% ส่วนน้ำหนักชั่งได้ 27.35 กรัม จากนั้นได้เข้าสู่กระบวนการหลอม ซึ่งหลังจากหลอมออกมาแล้วเนื้อทองเป็นสีขาว เปอร์เซ็นต์ทองเหลือ 65.91% ก่อนที่ทางร้านจะคำนวณราคาได้ 5.9 หมื่นกว่าบาท ซึ่งโชคดีของลูกค้ารายนี้ที่ยังไม่ได้ขายแหวนทองโบราณให้กับร้านอื่นไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ